ไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ
เอา บ่าวเปิ้ลนั้นขุดถึงแล้วเนาะพี่น้องนี่กำลังดึงขึ้นมาดู
ค่อยๆค่อยค่อยดึงค่อยๆดึง
ดึงมาเลยดึงคอยดึงคอยดึงเลยคอยดึง
ดึงมาด้วยฮะ
คอยดึงเลยคอยดึงจะดึงแฮงนะ โอ้สุดเฮ้ยสุดอยู่
ปาโต
สุดเว้ยเอาเฮ้ยป่าแค่นี้เฮ้ย
อุ้ยมันอิหยังคือเป็นอันนี้พี่น้อง ปานปากหมาเนาะนี่นะ
ปลาจระเข้
บ่เฮ้ย
บ้านปากเข้มแล้ว
แก่แก่แก่ปากงู
ปาน <laughs>
เฮ้ยอย่าไปฮักอย่าไปฮักอย่าไปฮักเอาไป
อ๋อโต
คุณพี่
ทางทาง
หัวบางใหญ่เนาะพี่น้อง
ฮักสิบ่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nin Xinda นะ
สู่ราชา บาวนินจาพา
สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้องอยู่หอยอยู่ห้องคือเก่ามื้อนี้ เขามาป่า เราป่าเราโคกเนาะพี่น้อง มาขุดมันมื้อนี้ ก็เบาเปิ้ลแล้วก็ในแผ่นเจ้ยแล้วก็เบาทองเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ตอนนี้อั่นเบาเปิ้ลกำลังขุดลงไปอยู่เนาะ มันหยังก็เขาเอิ้นมันอีเพิ่มเนาะ มันหยังฮะ มันหึบ บางคนเอิ้นบางที่ก็อาจสิฮ้องบ่คือกันเนาะพี่น้องนี่ หัวก็บ่ใหญ่ปานใดมันเป็นบางเครือ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เบาเปิ้ลกำลังขุดอยู่ เปิ้นขุดลงไปเนาะคือว่าเลิกเติบเนาะพี่น้อง ปาด ไม่ใช่อย่าเพิ่มขุดด้วย เบิ่งก่อน เห็นเนาะพี่น้อง อันนี้บ่เครือมันนะ โอ้บ่ใหญ่ปานใดเนาะมันเป็นหัว ยาวๆลงไปพี่น้อง ก็จะแข็งๆนั่นแหละ เดี๋ยวสิเปลี่ยนมันขุดจักหน่อย ถ้ามันเลิก ขุดไปเห็ดหวานเนาะพี่น้อง อ่าบ่าวเปิ้ลกำลังดึงขึ้นมาเนาะตอนนี้ ใส่เบิ่งดูเลิกแล้วบ่ ว้าวดู ได้อยู่ดอกประมาณเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ไปมีจุลินของทางหลัง
ลิ้นยาวเลยเนาะ
ผู้ชมที่ดี ให้กำลังใจบ่าวเปิ้ลนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีสิร้องเพลงขึ้นพังอยู่นี่ เดี๋ยวพันเจ้ยสิร้องเพลงให้ฟัง หน่อย
<laughs>
ทานเจ้บ้านหน้าบ่
พันเจ้ยบ้านหน้า เนี่ยโทรมาน่ะ เอ๊ะมีกิ๊กโทรมาอีกเนาะ
จังหน่อยจังสิเปลี่ยนเพิ่น มันคนละเครือแล้วนะ
อ้าวคนจะมาหัวเดือนลงรถเลย
ยัง อ่าบ่มีแวะบ่มีสัญญาณเลยปกติกูหับเลยจักเป็นหามันยัง
สัญญาณเขาสัญญาณเฮา
จัด
ครับ
อยู่
หืมขาดจ้อย อันนี้หัวมันนี่อันนี้มัน
โคมัน
คอมัน
ก็มันมันเหลืองกินบ่ได้ก็
กินบ่ได้มันแข็ง แข็งเกิน
คุณมาคุด
พูดบ่ได้ดอกเฮ้ย
อ่ะจับกล้องมากูขุดเอง
พูดบ่ได้ดอกกูว่า
มาเจ้าไปมา
มันเลิกเลย
หึ
ท้าบ่โลด
จับเอาเลยนะ
เออ
มันเลิกพ่น
พูดบ่ได้มันเลิกเลย
พูดบ่ได้เด้อ
ถ้าจะฟังหวยอยู่หาเจียนจะฟังหวย
ซับเลยให้ซับเลย มันยังบ่สุดได้เนาะ
บุเลี้ยว มันสิว่าเออ
ชับแน่เลยวะ
แจ้งเพิ่นบ่มีเงินเติมเน็ตเลย
ซับเสี่ยวไปนั่นน่ะ
ซับเสียแล้วก็ฮักกูแหละ
เออ ห้อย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 เฮ้ย โอ้ได้น้อยเดียวเอาไหมเอาไหม
ดึงมันขาดไปด้วย อืม อ่า อ่า เออ
<laughs> ได้บ่
เอาอยู่หลายคนอยู่หลายคนขอกล้องเฮ้ย
โอ้ส่งเพิ่น
ถ่ายไว้ให้มันเบิ่ง
เรามักได้เขากล้อง
<laughs>
เออ
ปอด พี่น้องเบิ่งหน่อยให้พี่น้องเบิ่งหน่อย เฮ้ยมันมันคืออันนั้นแท้มันคือแข็งแท้
คือเรื่องว่ะ
เนาะมันจากเรื่อง
เรื่องแล้วมันแซ่บกูนะ
มันมันเก่าไอ้เนี่ย
มันเก่าเด้
เอ่อ
นี่คุณ
อ่าเดี๋ยวพี่น้อง หัวแรกเครือแรก
เอาอีกอีกเออนี่
ปัก
เออพอพอพอทิมตัวนะเออกูมากแค่นี้แหละกูดักไปแท้พี่ กูมากนะ
อืม
เพื่อนผมเจอ
พี่หัวเก่ามันน่ะอยู่พี่หัวใหม่มันอยู่
มันผเลิกเนาะ
มันสิปรุงแล้วมันปรุงอีกมันเริ่มปรุงอีกได้ดีนะ
โอ้และมันหักเลย
เอาไปไปหาหัวมาละ เอาหัว
บ้านนี้ให้เบานี่คุดเด้อบ้านนี้
เออ เดี๋ยวเบิ่งเครือใหม่เนาะพี่น้อง อ๋อตอนนี้กำลังย่างหาเครือมันอยู่พี่น้อง
นี่ เจอเครือสมโกยพี่น้อง <laughs> ได้มันสีสม
จักเห็นเครือหยัง กินได้ปะ
พ่อเครือสมโกยกินแล้วอาโกย
นี่ ลอกเรียบร้อยแล้วนะ
ซิมเนาะ
สมสมพี่น้องเอ้ย
กินแล้วสิบอกว่าแซ่บเด้อ
กินกับแจ่ว ปั่นนักถั่วแท้
อันนี้มันคือเฮ้ย อันนี้มันคือสมโกยกินแล้วอาโกย
อืม
อืม
สมลาย
สม
จังได
ชม
เครือสมโกย
ชมกินกับแจ่วปลาแดกผักพี่น้องเอ้ย
อืมไปไปหาหาเครือมันดีกว่า จักสิได้จากหัวเนาะพี่น้องมันสิได้เห็ดหวานอยู่เนาะ ได้เท่าไรก็เห็ดเนาะ หนึ่งกินแล้วหนึ่งหนึ่งกินก็แซ่บอยู่นะ ใส่กับน้ำตาลเนาะ
ได้ก็เพื่อนวะ
กล่องก็อยาก
โมแมนอันนี้
แมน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  ตัวมันแมน ผมมันยังนะมันเริ่มเป็นใบ พูดมันรู้สึกฮะ พูดมันนั่นเองนะ
เครือมันบ่นะ
เออมันเนี่ย อ่อนอยู่ที่อ่อนอยู่บ่
ยังมาเละอยู่บักโอ้ย
เอาคือบ่คือกันแฮะ กับตัวเฮาขุดตอน
เอาแต่มาเฮ้ยขยับไปที
นี่หัวมันใหญ่เด้อเฮ้ย
ไงวะหัวน่ะ อ่อนอยู่บ่จ้ะวะ
อ่อนนะดินน่ะ
หวานเอาบุญเหลือ
มันอิหยังนี่นะ
เออแม่น
มันคือเบิ่งลำไปลำมา
น่ะผู้หัวมันปักใหญ่นี่
ติดติ๊กตอกแล้วพี่น้องทางนั้น
เอาไปไม่ใช่ได้เลยเอาไปห้องโทรศัพท์เลยไม่ใช่ได้เลยครับ
เอาเอาเอา
เอาไปเฮ้ย
เป่าแท่งคือตลกอะไรกันสู
ตื่นอยู่บ่ตอนนี้
จักไร นี่นี่
ถึงแล้ว
มันค่าหากมัน ค่าหากใหม่ ดึงจนหัวซัก
ยังใหม่บ่
นั่นในหัวมัน
เออตื้อเนาะ
นี่นี่
จะเป็นพี่โรดอันนี้ มามาคุดปัด
มาเอาคุดก็ได้เอาคุดก็ได้มา
เปิดเปิดเปิดมามา
คุดเปลี่ยนกันไหม
นี่คุดนี่
เอาอีกกล้องหน่อย
ถือกล้องให้หน่อย
อ่าพี่น้อง
เก้าสิบหกเลย
เปลี่ยนกันคุด
บอนินเป็นคนขุดบัดนี้
เปลี่ยนกันคุดพี่น้องเลย
เอาลงแปดเก้านาทีคนเบิ่งสามสิบหก
เฮ้ยพวกกันแล้วผมกดใจนะ
อย่างนั้นเขาเบิ่งแล้วก็
อู้คุดแหละซับมันหน่อยหนึ่ง มันอยู่ในเงาไม้มันมีหักไม้
ยองยอง
เอ้า หยิบหาย
ซับบ่
ซับซับ เตือเตือไปใส่ตรงนี้
มันทำไงบ่เว้ย
อืม
มึงอย่าไปขุดจ้อนะให้กูจ้อบ่ได้ให้พี่ พี่พี่โอ้พี่ลูกพี่
เอาไปลงพี่น้องเครือหนึ่ง นี่เครือมันลงมา ลองคนลงมา เออใครแน่ตอนนี้มันอ่อนอยู่ เอาวะเนะ
เออ
มันคือดินทราย ตั้งแต่มันอยากแข็งๆนะ
อยู่เนี่ยให้มันกว้างเลย โอ้บ่ได้บ่ได้กูเปิ้นได้หูมื้อน่ะ มื้อนั้น
ไอ้เจิม
เลิกอะไรพี่น้องอะ เครือนี่พอมันเป็นคุ้มเก่าครับมันเลิกที่สิขุดถึงหรือได้หรือบ่
โอ้ยพวดคือพวดเท่านี้วะ
โอ้ เออมันหัก
ดึงไหมดึงไหมดึงไหม ยังอยู่ชนมา
นั่นคือหักคือห้อยเถอะวะ
เอามันอ่อนเฮ้ย
คอยแล้วมันอ่อนเนาะ
ผักขาวผักเนาะ
ตัวนี้แหละแสบ เออ
โมแมนตัวนี้เฮ้ย
ตัวเก่ามัน เนาะ
อ่อนจ้ะ
ใหญ่ได้อันแต่มันหักออก
แต่สิพูดอยู่ได้กูอ่ะมันเอาบ่พู
เนาะพี่น้องได้สำเร็จได้อยู่เนาะเฮ้ยหวานหนึ่ง
เฮ้ยบ่สิดื่มขึ้นมาเนี่ย
หนึ่งกินกระแสบได้พี่น้อง
มันเป็นตอนอ่ะ
มัน
นี่จอง
มันจากธรรมชาติ
ได้ไหม
ตัวนี้ก็มีอยู่ เอากระถางบักไงมา <laughs> นี่แต่หักกระหล่อนกระแล่นอันนี้นะขุดลงไปแล้วมันหักเนาะพี่น้อง
นี่นี่จกอะไรนี่พักไปเลย
หัวบักใหญ่หนึ่งบ่เปิ้นโจกขึ้นมาพี่น้อง
บ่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 แมงบ่แมง
มันน้ำเพิ่นว่า
มันนะ
เพิ่นเอิ้นป๊อดหัวบักใหญ่ตัวนี้
โอ้มันฉลาดเนาะรู้จักมันเนาะ
เนาะ ป๊อดตัว
บ่เปิ้นนี่เด้อ
เดี๋ยวเอาแม่ตัวนั้นนะ
บ่เปิ้นนี่บ่ธรรมดาเด้
บ่เปิ้นเป็นคนฉลาด
บริขาด
การเล่าบทเรียน
การเรา บ่การขุดมัน
การขุดมัน
ฮักมัน
เออ
ฮักมันเนี่ยท้องหัวเหี่ย
บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮัก
ป๊อด
เมื่อ
นี่นี่มาเอามาดินี่นี่
พักอยู่เพื่อน เอาอีกขาขนาดนี้ใช้หัวใหญ่กว่านี้นะ
นี่ นี่เครื่องมันนี่นี่
บักเท่จะนอนเผาเลย
เครื่องใหญ่มาเครื่องใหญ่มานี่
เฮ้
ใช่ปะ
นี่นี่นี่เครือแท่งไงนี่
นี่เครื่องใหญ่นี่นี่นี่เครื่องใหญ่ เอามันได้หนึ่งกินหนึ่งร้าน
เอาไปเบิ่งคือเพิ่นเพิ่นว่านี่นี่นี่อยู่
ที่ซื้อกะทิมาเห็ด
ว้าว
กินตุ้ม
มาขุดนิน ขุดเปลี่ยนเอา
ใส่
เดี๋ยวกูก่อนนะ มันดึงนอนอยู่เลย
เชื่อมัน
กำลังใจสู้สู้
อืม
สู้สู้สู้นะแม่
เปิ้ลสู้ตาย
เคลื่อนไหวลาย
สู้ตายเปิ้นเปิ้น
อืม อันนั้นแม่
มันบ่รอดมัน
เอาไปซับเครือมันถิ่ม
เออ
อ่ะ
อะไรทอง
สู้สู้
<laughs> เปิ้ลสู้ตาย
ชูเอากองเชียร์ด้วยสุมาเอาเด้อ
เออ แม่ไปใช้เลย
เอาไปเรื่อยๆไป
เออ
นั่นแล้วไปซับหัวซับเครือถิ่ม มันก็อยากเสียแหละ
นี่นะนี่น้ำลายมึงนี่นะนี่กู
นี่ก็ได้
มันขุดบันนี่ถือว่าเอารถไถมาใส่แล้วนะ ไหมเมื่อเอารถไถไปชิมาเอารถไถนะ เอาเองก็ได้นะ
มันจากธรรมชาติเนาะพี่น้อง ไม่ได้ปลูกดอก มันเกิดเองมัน
ใช่เลยหัวมันนะ ซับเครือมันตายแล้วมันมันมันบุปง
เอา
ไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ
บ่าวเปิ้นนั่นขุดถึงแล้วเนาะพี่น้องให้มันดึงขึ้นมาดู
ค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ดึงมาเลยดึงคอยดึงคอยดึงเลยคอยดึง
ดึงมาดูฮะ
คอยดึงเลยคอยดึงอย่าดึงแห้งนะ โอ้สุดบ่เฮ้ยสุดอยู่
ว้าโต
สุดไว้เอาเฮ้ยปากแค่ไหน
อุ้ยมันอิหยังก็เป็นอันนี้พี่น้อง
อืม
ปานปากหมาเนาะนี่นะ
ปลาจระเข้
บ่เฮ้ย
ปานปากเคะเลย
แค่แค่แค่
ปาน
คือป่างู
<laughs>
เฮ้ยอย่าไปหักอย่าไปหักอย่าไปหักเอาไป
อ๋อโต
คุมพี่
ใส่ถังไปเบิ่ง
หัวบางใหญ่เนาะพี่น้อง
หักกี่ดอกเฮ้ย
นี่ หักหักคอมันสิมา
นี่มาคุดคุ้มนี่
บ่นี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 ่
พุดเคลื่อน
ตอนนี้ขุดพี่น้องมันมันเจอเครือใหญ่เพิ่นว่า
<laughs> พุดเตือนได้นะเจอแต่หักไม้
บ่นี่ได้อยู่เลย
หากมันอ่อน
ตามผมเลย มันมาซาพาพี่ไปดิ
ห้าสมภพ
ทางสมกบอย่างกุ้ย เสียมันพุ่งซับขาวลาวแล้ว
โมเมนต์หัวมันนั่นนะ <laughs> เอานะเพื่อน
พูดเป็นอยู่ว่า
ว้ายจะเป็นบ่เป็นแหละ พุดกินหรอกนะ
ใกล้สิถึงเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถึงลองมึงเนาะ
อืม
ดึงเบิ่งซื่อๆจังว่ามันหักสิ
หัก
อุ้ยหาคักขุดอีกหน่อย
หัวมันใหญ่ทั้งพื้น
อือหัวมันใหญ่ทั้งพื้น
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่บ่
บ่ใหญ่ปานใด ดึงกันเลยเหรอนะ
โอ้หัวบ่ใหญ่แต่หัวงามอยู่เนาะ
งามงาม
มันอยากเหี่ยวๆแต่
แบบนี้ดึงง่ายอยู่แบบ
เหี่ยวแต่ว่ามันอันนั้น
ได้อยู่ดอกเนาะ
มันเหี่ยวทั้งนอกแต่ว่าทั้งในมันเป็นอันนั้น
เนาะพี่น้อง
หักเบิ่งก็ได้
ใส่โย่บ่าวนี่กูเถิง
<laughs>
ก็งามเลยเนาะขาวจั่วเลย ไปขุดเครือใหม่พี่น้องบัดนี้
ไปหูบดู
อ่าพี่น้องมานิ่นเป็นพ่อ
นี่แหละพี่น้องสามสามเครือบ่ตัวนี้
ตามเครือเป็นเงามันเด้อ
แล้วก็เอาคลิปลงเลยเอาคลิปลงดูเริ่มมีผู้ติดตามแล้วเริ่มติดตามแล้ว
อืมเครือนี่เป็นจังซี่
คนละคนสองคน
โอ้ยติดตามยอดกูนี่แหละ กูเป็นคน ให้มันโตมันโตมันโตจ้ะ จับใช่ปะ กูตีมันกูเป้านี่จับง่ายกูจะ
หัวน้อยเฮ้ย
มีแต่ซับกับซับเลยบ่
เออผู้พูดออกผู้
คือสิหัวน้อยวะ
น้อยบ่
อืม
ยามพ้นน่ะบ่ได้ยากเลยยามพ้นน่ะมาขุดดึงแล้วขุดมันให้มัน
บ่คุณตอนฝนตกหรอก
ฝนตกจ้าจ้ามาขุดเนาะ
อืม
<laughs> ถึงแล้ว
ยันขี้ตมเต็มหน้าไปอยู่เหรอ โอ้ย
เอาเลยเลยเลยทีมชาวนะ
เอาสิ นะ
หัวน้อยแท้
เก็บรถเก็บรถ
หัวน้อย
นี่อีกเครื่องหนึ่งนี่อีกเครื่องหนึ่งเฮ้ย
ว่าก็สั่งหัวมันหน่อย
มองก็อย่างนะ
เอารถทีมรถทีมรถมา
ไปพี่น้อง
ติม
เสียมึงดูกูสอบมึงดู
ไปเอาเครือใหม่ไป
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ พอแหละได้หลายละ เดี๋ยวเบิ่งดูฮะได้หลายส่ำใดล่ะ เฮ้ยก็พอได้อยู่เนาะประมาณหม้อหนึ่งพี่น้อง
มันน้
จนหาบเมื่อแต่ก็บ่ได้หลายปานใดดอกหักหาบ <laughs> พอมัน
ำนี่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 เครื่อง
นักซอยก็หยาบ
แม่นเนาะ
นี่แต่ยอดมันป้าคือยิงใหญ่เจ้ย
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเนาะ
ฝากกดไลค์กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้เบิดเนาะพี่น้อง
แชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กด subscribe กดลูกค้า
แต่อย่ากด dislike เด้อ โอเคบ๊ายบายเนาะพี่น้อง